วัสดีครับแบงค์จาก FPVthai นะครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีการใช้เจ้าตัว Beta เจ็ดสิบห้า Pro นะครับ แต่ว่าเป็นตัว Modify ประกอบนะครับ ตัวนี้เป็นออกแบบมาให้เพื่อน้ำหนักเบา แล้วก็ไว้ใช้สำหรับแข่งนะครับ ตัวนี้ ประกอบมาแล้วนะครับ เป็นขนาด เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ บอร์ดใช้แบตถึง สอง เอส นะครับ มีตัว ส่งสัญญาณอยู่บนบอร์ด แล้วก็ receiver อยู่ในตัวนะครับนะสามารถเสียบ ยู เอส บี ได้ผ่านข้างล่างต่อกับ Betaflight เพื่อปรับค่านะครับ อ่ะรีโมทเนี่ยเป็น ที เอ็กซ์ แปด ของ Radio Master นะครับ เดี๋ยวมาจะสอนวิธีการใช้ แล้วก็แว่นเนี่ย เป็น แว่นอ่า Makerfly V อี วี แปดร้อย ดี นะครับ มาดูที่รีโมทกันก่อนนะครับ รีโมทเนี่ย มีปุ่มมากมายแต่เราใช้แค่ สาม ปุ่มนะครับ ก็คือตัวสวิตช์ข้างบน นะครับ ไว้ arm ก็คือ start เครื่อง อันนี้คือโหมดนะครับ เป็น angle horizon acro นะครับ ส่วนอันนี้เป็น beeper นะครับ เวลาตกแล้วหาไม่เจอให้กดอันนี้มันตึ๊ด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 นะครับ ต่อไปนะครับบนรีโมทเนี่ย เวลาก่อนเล่นนะครับ ให้ปรับทุกอย่างขึ้นข้างบนให้หมดนะ แล้วก็ตัว throttle ลงล่างสุด แล้วก็เปิดนะครับ อ่า เปิดเรียบร้อย ทีนี้เราก็เสียบแบตกับโดรนนะครับ แบตกับโดรนเนี่ยแนะนำให้เสียบแบบนี้นะครับ อ่า ข้างหน้านะฮะ อันนี้คืออยู่ข้างหน้า เสียบเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เอาสายข้างๆมาเสียบกันนะครับ อ่า วิธีการเปิดแว่นนะครับ ก็ไม่ยาก เดี๋ยวจะ อันนี้แว่นสามารถถอดได้นะครับ กดขึ้นปุ๊บ อย่างนี้นะครับ แล้วก็หลุดออกมา แล้วก็แว่นเนี่ยกดเปิดตรงนี้นะครับ อ่า เปิดแล้วติดเลยเรียบร้อย พอจูนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถใส่เมมบันทึกภาพได้ นะ อ่า นี่คือภาพจากแว่นนะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่า arm แล้วเกิดเป็นยังไงก็สวิตช์ขึ้นบนทั้งหมดนะครับ throttle ลงล่างกด arm แล้วโดรนก็จะเริ่มหมุนนะครับ อันนี้คือเดินหน้า เอียงซ้าย เอียงขวา หมุนตัวซ้าย หมุนตัวขวานะครับนะ ตรงนี้ switch trim อย่า อย่าพยายามอย่าไปโดนนะครับ สี่อันนี้ตอนที่เราเปิด เพราะว่าอันนี้คือการจูนความละเอียดของ stick ก็ปรับมาให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องไปปรับมันนะครับนะ ยกเว้นว่ามันบินเอียงก็สามารถที่จะปรับได้ใหม่ ทีนี้ อ่ะ อ่า การใช้งานคร่าวๆมีแค่นี้ครับ แต่ว่าตัวนี้รีโมทเนี่ยสามารถใช้กับได้หลายโปรโตคอลนะครับ เราสามารถเข้าไปที่เมนูแล้วก็เลือกโมเดลได้เพิ่มติดต่อ ยู เอส บี เพื่อเสียบเล่นซิมก็ได้นะครับ นะ อ่าลองเลือกโมเดลเมนูนะครับ สามารถ set up โมเดล Mixer Timer Telemetry นะครับ แล้วก็ trim ต่างๆได้ ตัวนี้ต้องระวังนะครับ ว่าอย่าเล่นจนแบตหมดนะฮะ ตอนนี้แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ สี่ โวลต์นะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือสัญญาณตัวรีโมทนะครับ ต่อไป ตัวแบตเตอรี่เนี่ยห้ามเล่นต่ำกว่า สามจุดสอง โวลต์นะครับสำคัญมากๆนะครับ เวลาไปเล่นเนี่ยต้องระวังวันแบตหมดนะฮะถ้าแบตหมดเนี่ยอาจจะทำให้แบตเสื่อมหรือแบตเสียได้นะครับนะ โอเค วิธีการเล่นมีแค่นี้ครับง่ายๆนะ ถ้ามีคำถามสงสัยก็โทรมาถามได้เลยครับ ขอบคุณครับ